สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เคนี่ออนนี่ นะคะ วันนี้เนี่ยเอพิวจะมาพูดถึงเรื่องที่ช่วงนี้ทุกคนน่าจะทำกันบ่อยนะคะ ก็คือการดูซีรีส์นั่นเอง เย้ ซึ่งซีรีส์ที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือซีรีส์เกาหลีนั่นเองเนาะ เรื่องในช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็จะอยู่บ้านกันเป็นส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าข้างนอกก็อันตรายเนาะ ก็อยู่บ้านกัน นานๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาเบื่อๆของเราเราก็ต้องมาดูอะไรแก้เหงา นั่นก็คือซีรีส์เกาหลีนั่นเอง ก็วันนี้นะคะพี่จะมาเอ่อพูดถึงซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ใหม่นะคะของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แล้วก็เรื่องไหนที่น่าดูบ้าง และที่สำคัญก็คือที่จะมาบอกว่าเรื่องไหนที่พี่ชอบนะคะ ไม่ใช่เป็นซีรีส์ที่มาใหม่ในปีนี้นะ เป็นซีรีส์เก่านะคะ ที่พี่รู้สึกดูแล้วแบบทัชมาก รู้สึกแบบชอบมากๆ ก็จะมาบอกให้ทุกคนดูนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงซีรีส์เรื่องแรกนะคะของปีนี้เนาะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือ vincenzo นั่นเองค่ะทุกคน นักแสดงนำของเราก็คือพี่จุงกินะคะ หวนกลับมาอีกครั้งกับความ หล่อทะลุจอ นี่คือยังไม่ได้ดูแต่ว่าแบบเจอ spoil ใน ไอ จี ใน Twitter โอ้โห หล่อมากทุกคน แล้วคือแบบ พี่แกก็อายุแบบมากนะ แต่คือแบบหน้ายังเด็กกว่าที่ตอนนี้อีกอะคือแบบ โอ๊ย ก็คือเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทนายเนาะ ความยุติธรรมอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือ River Where the Moon Rises นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเอ่อซีรีส์อิงประวัติศาสตร์นะคะ ก็เป็นย้อนยุคสมัยก่อนเนาะอืม เขาบอกว่าสร้างจากนิทานพื้นบ้านคลาสสิกของเกาหลีนะคะ คือนางจะบอกว่านางเอกคนนี้ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ ดูจากโปสเตอร์นะทุกคน ถ้าผิดขออภัยนะคะ ก็คือเขาหน้าเหมือนนางเอกที่เล่น Love Alarm สองหรือเปล่าทุกคน เออ ถ้าใช่ไม่ใช่ไงก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ เพราะว่าเห็นโปสเตอร์เนี่ยเห็นหน้าข้างๆเนาะ ไม่แน่ใจแต่ว่า หน้าหน้าเหมือนมากเลยนะ คิดว่าคิดว่านะคะ น่าจะใช่คนเดียวกันเนาะ คือพี่ไม่เคยดูนางเอกคนนี้เล่นเรื่องไหนเลย แต่ว่าเห็นหน้าถูกชะตา เออ ไม่รู้สิ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าน่าจะเขานี่แหละที่เล่นเป็นนางเอกเนาะ เคพี่ไปหามาแล้วทุกคน เขาชื่อว่าคิมโซฮยอนนะคะ ก็คือที่บอกว่าคนเดียวกันก็น่าจะคนเดียวกันนะ เพราะว่าเขาเขียนว่าคิมโซฮยอนเนาะ ก็ที่เล่นเรื่อง Love Alarm สองคนเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ ซีรีส์เรื่องต่อไปนะคะก็คือ Taxi Driver นั่นเองค่ะ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวแอคชั่นอาชญากรรมสยองขวัญนะคะ สร้างมาจากเว็บตูนเนาะจะบอกว่าเว็บตูนพี่ไม่เคยอ่านเรื่องนี้เนาะใครเคยอ่านก็พูดคุยกันได้นะคะ เขาเอามาสร้างเป็นซีรีส์แล้วนะเออ ก็คือจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกนะคะ ที่เขาเนี่ยเอ่อคนคนขับแท็กซี่คือก่อนคนคนขับแท็กซี่เนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่จู่โจมใต้น้ำนะคะ แล้วเขาก็แม่เขาประสบอุบัติเหตุเนาะแล้วเขาก็เลยไม่ใช่อุบัติเหตุ แม่เขาถูกฆ่านะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ผันตัวมาเป็นคนขับแท็กซี่เนาะซึ่งแท็กซี่นี้ไม่ธรรมดานะคะ แท็กซี่นี่ก็จะเป็นแท็กซี่ที่มีบริการพิเศษคือการแก้แค้นนะคะเออพอเรื่องน่าสนใจนะทุกคนก็พี่คิดว่าก็อาจจะดูเรื่องนี้เป็นไปได้ ต่อไปนะคะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Great Real Estate นะคะ เป็นแนว comedy แฟนตาซีเนาะมี สิบหก ตอนนะคะ ออกอากาศช่อง เค บี เอส นั่นเอง ก็ฉายเมื่อ สิบสี่ เมษายนนะคะ ก็คือฉายไปแล้วเนาะ สิบสี่ เมษายนเนาะวันออกอากาศที่เกาหลี ก็วันพุธและพฤหัสโน่นนั่น แต่ว่าเราก็รอในแอปกันเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพี่คิดว่าคิดว่านะมันน่าจะอารมณ์ประมาณ Hotel Del Luna หรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นแบบเอ่อบริษัทกำจัดผีเออประมาณนั้นนะคะ แล้วก็แบบกำจัดผีที่อยู่ในบ้านของแบบแต่ละคนเนาะแล้วก็คิดว่าเรื่องน่าจะมีแบบเป็นกำจัดผีเป็นเคสเคสเคสไปเนาะเออประมาณนั้นก็น่าสนุกดีนะคะ ซีรีส์เรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่กระแสแรงนะ เห็นใน ไอ จี เนี่ย คนก็แบบอุ้ยดูประมาณ สองสาม ตอนแรกก็แบบมันมากเลย ก็คือ Law School นั่นเองค่ะ ก็เนื้อเรื่องก็เกี่ยวกับพวกแบบกฎหมายเนาะ กรณีต่างๆผิดปกติช่วยกัน เอ่อ ก็คือทางกฎหมายอะไรอย่างงี้เนาะ พี่ก็ยังไม่ได้เคยดูนะ เห็นแต่เห็นคนบอกว่าแบบอุ๊ยมันมากเลยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็ลองไปดูกันได้นะคะ Law School ค่ะ ทุกคนและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่คิดว่าอยากดูเหมือนกันเพราะพระเอกหล่อ <laughs> ก็คือ Dear M นั่นเองค่ะ ก็ Dear M นะคะก็เป็นแนววัยรุ่นโรแมนติก comedy มิตรภาพก็คือพวกเหมือนแบบหนังวัยรุ่นเนาะ ซึ่งพระเอกก็คือแจฮยอนค่ะทุกคนอ๋อคือแบบเห็นหน้าปกก็แบบว่าโอ๊ยตายหล่อ ก็คืออุ้ยแต่ว่า เรื่องนี้ดูน่าสนใจนะทุกคนคือแบบว่าเป็นเป็นเออลิ้นพันแล้ว เอาใหม่นะคะ ก็คือมันเป็นเรื่องที่ตามหาบุคคลปริศนาที่มีตัวย่อว่า M เท่าที่อ่านมานะคะ ก็คือตามหาในโลกโซเชียลเนาะเออแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกวัยรุ่นโรแมนติกความรักน่ารักน่ารักนะคะ ก็ ถ้าใครอยากไปดูแจฮยอนนะคะ <laughs> ก็ดู Dear M ค่ะ ทุกคนแล้วก็ซีรีส์ต่อไปนะคะ เป็นซีรีส์ Hospital Playlist Season สอง ก็อย่างที่รู้ว่า ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยซีซั่นหนึ่งคือดังมากมากมากนะคะ เขาก็เลยทำภาคสองต่อเนาะซึ่งพี่ก็ยังไม่เคยดูภาคหนึ่งเหมือนกันนะคะ คือบอกว่าอยากจะบอกว่า list ซีรีส์ที่จะดูคือเยอะมากเป็นร้อยแล้วมั้งแต่คือ ดูจบไปไม่กี่เรื่องเองทุกคนก็คือดองนั่นแหละเออง่ายๆ ก็คือ เรื่องอะไรที่เขาบอกสนุกก็คือไปดูประมาณหนึ่งสองตอนแล้วก็แบบดองไว้แล้วอีกเรื่องหนึ่งดูสนุกก็ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องต่อไปนะคะ ชื่อว่า Fly High Butterfly นั่นเองค่ะ คือนางเอกคนนี้ทุกคนเขาเป็นคนเดียวกับที่เล่นเป็นนางเอกเรื่อง Revenge Note ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่นะเออก็ Fly High Butterfly นะคะ เป็นซีรีส์แนวดราม่าชีวิตเนาะ คือก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับร้านทำผมนะคะ ก็จะ โชว์ถึงกิจวัตรประจำวันในร้านทำผม แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ ถ้าใครอยากไปดูก็ไปดูเลยค่ะ Fly High Butterfly เออทุกคนแล้วได้ข่าวว่ามี The Penthouse สอง แล้วใช่ไหมทุกคนออกอากาศตั้งแต่ประมาณกุมภาพันธ์และเออก็ เห็น trailer แล้วดูดูมันมากเลยทุกคนเออคนที่แบบใส่ชุดเอ่อชุดเจ้าสาวแล้วตกลงมามีเลือดอะไรสักอย่างอ่ะที่เห็นนะคะ คือคนเขาบอกว่าถ้าสมมติจะดูเพนท์เฮาส์เนี่ยต้องไปดูภาคหนึ่งก่อน เพราะไม่งั้นจะงงนะคะ เพราะว่าภาคหนึ่งกับภาคสองมันเนื้อเรื่องต่อกันนะคะ ก็ถ้าใครไม่ดูเหมือนเอพิวแล้วอยากดูก็ไปดูภาคหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูภาคสองเนาะเดี๋ยวจะงงนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นซีรีส์เกาหลีเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่มาใหม่เนาะก็ที่พี่พูดนี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะทุกคนยังมีอีกเยอะมากเลยที่ยังไม่ได้พูดถึง อันนี้ก็พูดถึงแค่บางส่วนนะคะ ทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะคะ ต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นการอารัมภบทของเอพิวแล้ว ก็คือจะบอกเรื่องซีรีส์นะคะที่เอพิวชอบที่สุดเท่าที่ดูทุกซีรีส์มาเนาะ เรื่องแรกนะคะก็คือ Extraordinary You คิดว่าทุกคนต้องมีเรื่องนี้เป็น the best ในใจนะคะ เพราะว่าพระเอก หล่อมาก ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือก็หล่อมากเลยทุกคนเอออึนดันโอกับฮารุฮารุยา คือเรื่องนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเนาะมันเป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้ว <laughs> หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเอ่อก็ อึนดันโอนะคะ ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยได้ค้นพบว่าจริงๆเนี่ยเธอและเพื่อนๆนะคะ อยู่ในโลกของ comic หรือโลกของการ์ตูนเนาะแต่ก็ตอนแรกนางก็คิดว่าแบบเอ้ยฉันเป็นนางเอกทุกคนเดินมาหาฉันอุ๊ยอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆนางเป็นตัวประกอบค่ะทุกคน ไม่มีชื่อตรงแนะนำตัวละครตรงสารบัญด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าถ้ามีก็เป็นตัวเล็กๆนางก็เลยแล้วเส้นตายของนางคือเส้นเรื่องเนาะของนางก็คือต้องตายเพราะโรคหัวใจ เพราะอึนโอเป็นโรคหัวใจถึงใส่นาฬิกาเนาะแบบวัดค่าหัวใจเต้น เออทีนี้นางก็เลยจะพยายามที่จะเปลี่ยนเส้นเรื่องนะคะอืมสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันเนาะ ถ้าถามถึงฉากที่ชอบนะคะ ก็คือฉากตอนอึนดันโอกับฮารุนะคะ พระเอกเนาะไปโดดเรียนไปเที่ยวด้วยกันคือน่ารักมากทุกคนเออแล้วเรื่องนี้นะ มันเขียนแนวซีรีส์ว่าเป็นโรแมนติกแฟนตาซี comedy ทีเนี้ยพอถึงฉากดราม่าโอ้โหดราม่าแบบสุดยอดดราม่าแบบ พิวร้องไห้จนปวดหัวอะไรไหมตอนที่ดันโอบอกว่าเข้าโรงพยาบาลนะทุกคนเข้าโรงพยาบาลเพราะโรคหัวใจใช่ไหมแล้วก็ตรงนั้นอ่ะคือจะต้องตายแล้ว แต่คือ พระเอกฮารุอ่ะก็ คือเหมือนพยายามทำทุกวิถีทางที่จะเปลี่ยนให้นางเอกไม่ตายนะคะ ก็เป็นยังไงก็ต้องไปดูเองเนาะไม่ spoil ไปมากกว่านี้แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือ Hotel Del Luna นั่นเองโอ้เรื่องนี้ก็อีกเช่นเคยน่าจะเป็น the best ในใจของหลายๆคนเนาะก็คือ iu สวยมากคือชุดนี้คือแบบเรียงราย เยอะมากนะคะพี่ดูไปแล้วสองรอบเพราะว่ารอบแรกดูเองรอบสองแม่อยากดูก็เลย เปิดดูกับแม่อีกรอบหนึ่งนะคะคือแม่ยังพูดเลยว่าอุ๊ยเปลี่ยนชุดทุกตอนเลยนะเนี่ยนางเอกเนี่ย <laughs> ก็คือเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า จางมันวอนนะคะก็คือ iu นางเอกของเราเนี่ยเขาโดนจองจำอยู่ที่บ้านพักแห่งจันทรานะคะก็คือเป็นบ้านพักปลอบเขาเรียกว่าอะไรอะปลอบประโลมใช่ไหมปลอบประโลมผีนะคะก่อนที่ผีเนี่ยจะไปโลกหน้าเนาะก็คือเหมือนให้ทำอะไรที่อยากทำในโลกนี้นะคะเหมือนแบบมาพักผ่อนก่อนที่จะไปแบบโลกหน้าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ไปเจอกับพระเอกได้ไงไปเจอกับพระเอกเพราะว่าพ่อพระเอกเนี่ยตอนเด็กเขาเป็นโจรใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็ขโมยของเขาก็วิ่งหนีตำรวจพอเขาวิ่งหนีตำรวจปุ๊บเขาก็ตกบันไดทุกคนตกบันไดแล้วเขาก็แบบหัวกระแทกเลือดอะไรอย่างนี้แล้วพองั้นปุ๊บเขาจะตอนนั้นเขาอยู่ในช่วงความเป็นและความตายเขาก็เลยแบบบินออนออกจากร่างชั่วขณะเนาะแล้วเขาก็เลยเดินไปเจอโรงแรมเออจะบอกว่าโรงแรมเนี่ย คนตายกับคนกึ่งเป็นกึ่งตายสามารถเห็นได้เท่านั้นนะคะคนเป็นแบบเราเนี่ยเห็นไม่ได้เนาะ ก็เขาพ่อพระเอกก็เลยเข้าไปนะคะแล้วเขาก็ไปเด็ดดอกไม้ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ยึดติดนางเอกไว้ที่นี่เนาะเขาก็ไปเด็ดปุ๊บ นางเอกก็โกรธโกรธโกรธนะคะคือพ่อพระเอกไปเด็ดดอกไม้เพราะว่า พระเอกเนี่ยเขาบอกว่าอยากได้ดอกไม้ไปขอขวัญวันเกิดอ่า พ่อพระเอกก็เลยเห็นดอกไม้ก็เลยเด็ดมาพอเด็ดมาปุ๊บนางเอกจามันวอนนะคะก็โกรธเกรี้ยวนะคะแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาเนี่ย มันวอนก็บอกว่าเออเนี่ยข้าจะให้เจ้ามีชีวิตอยู่ได้ถ้าสมมติว่าตอนโตเนี่ยเจ้าต้องยกลูกให้มาทำงานกับข้านะคะตอนอายุเท่าไหร่นะสิบแปดมั้งหรือยี่สิบไม่ไม่แน่ใจเนาะพ่อพระเอกก็คือแบบเออก็รับรับคำไปพอตื่นมานะคะคือไม่ตายเนาะพระเอกเอ่อพ่อพระเอกเนี่ยก็ได้รับเงินเข้าบัญชีคือเยอะมากเพื่อจะเลี้ยงพระเอกเนาะพ่อพระเอกก็เลยบอกพระเอกว่าอย่ากลับมาเกาหลีจนเลยอายุที่แบบตั้งกันไว้แต่ว่าพ่อพระเอกก็กลับมาหลังอายุที่ตั้งไว้เนาะเออก็คือกลับมาหลังแต่ว่ายังไงนางเอกก็จะมาทวงพระเอกไปทำงานด้วยอยู่ดีนะคะแล้วก็เรื่องก็จะแบบมี เคสผีเป็นเคสเคสซึ่งมันมากนะคะแต่ละเคสคือแบบสนุกจริงๆเนาะก็ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปดูกันได้นะคะมันเป็นเรื่องที่เก่าเหมือนกันแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าบางคนยังไม่ได้ดูเนี่ยรีบไปดูสนุกมากจริงๆค่ะ มาถึงซีรีส์ที่พิวชอบแต่ยังดูไม่จบนะคะ <laughs> ดองตลอด เรื่องแรกก็คือ moon lovers นั่นเองก็คือ iu เหมือนเดิมนะคะ iu คือแสดงดีสวยเก่งฉลาด ก็คือเรื่องนี้ ดูไปได้ประมาณแบบ สี่ห้า ตอนเองอะแล้วก็ไม่ได้ดูนะคะ ก็ทิ้งยาวไม่ได้ดูสักทีเนาะแต่ชอบมากชอบคือซีรีส์เกาหลีอะที่ชอบเพราะว่าแบบเหมือนองค์ประกอบเสื้อผ้าพล็อตเรื่องอะไรมันดีอะมันเหนือมันแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันดีอะทุกคนคือภาพสวยทุกอย่างดีอะเออดูแล้วคือแบบเหมือนเราหลุดเข้าไปใน <laughs> ซีรีส์อะเออคือเรื่องนี้ก็จะแบบเหมือนหลุดข้ามเวลามาคือนางเอกเนี่ย ก็คือ เหมือนเขาก็โดดไปช่วยเด็กที่จมน้ำเนาะแล้วเหมือนดวงจันทร์อะไรสักอย่างแล้วเขาก็แบบฟุบไปอยู่ที่สมัยยุคไม่แน่ใจว่าโชซอนหรือเปล่านะทุกคนเออสมัยพระเจ้าอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแล้วเขาก็แบบ นางเอกก็แบบเหมือนเข้าไปอยู่ในร่างของผู้หญิงที่ชื่อว่าแฮซูนะคะเป็นคุณหนูเนาะ เป็นคุณหนูของ คือเขาเป็นเอ่อคือแป๊บนึงนะ คือเหมือนญาติเขาเนี่ยไม่รู้ว่าป้าหรือน้านะทุกคนเป็นภรรยาของคุณชายสี่ใช่ไหมคุณชายสี่ใช่นั่นแหละเขาก็เลยได้อยู่ในวังเนาะก็นั่นแหละเขาก็มาอยู่ในร่างคุณหนูเฮซูคนนั้นนะคะแล้วก็ขึ้นมาคือตลกมากเลยตอนขึ้นมาข้ามเวลาทุกคนคือบางทีข้ามเวลามันจะข้ามมาสวยๆแบบฟึบหรือว่าไปอยู่ในร่างเขาเลยแต่นี่ก็คืออยู่ในร่างเขาแต่ว่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำทุกคนเข้าใจไหมว่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วโผล่ขึ้นมาจากน้ำไม่พอนะทุกคนมันเป็น มันเป็นเหมือนเออสระน้ำอะอ่างน้ำที่แบบพวกคุณชายองค์ชายเขาอะอาบน้ำอยู่แล้วคืออยู่กันเต็มแล้วนี่ก็โผล่ขึ้นมาคือถ้าเป็นพิวนะคือมันจะมีสองอารมณ์คือหนึ่งอายกับสองชอบ เพราะเพราะอยู่ในอ่างที่มีผู้ชายอยู่เยอะๆทุกคนใครจะไม่ชอบถูกไหมแต่เราก็ต้องมีอารมณ์แบบอายนิดนึงเออ ก็นั่นแหละคือพี่ตกใจกับฉากนั้นมากเลยแล้วตลกมากเลยนะคะและเรื่องนี้เนี่ยคือถ้าดราม่าก็ดราม่าสุดๆเลยตอนที่ป้าหรือนะนางเอกตายนะโอ้โหคือร้องไห้แบบ อือหือเศร้าจริงๆเศร้าก็เศร้านะคะ comedy ก็ comedy สุดเลย น่ารักก็น่ารักสุดเลยโรแมนติกก็โรแมนติกสุดเลยคือสุดสุดสุดทุกทางคือมันดีมากนะคะนี่ว่าจะไป ดูต่อแล้วดองมานานเหมือนกัน ทุกคนเพิ่งนึกออกนะมันมีซีรีส์เรื่องนึงที่พี่ดูจบไปแล้วก็คือ Strong Woman Do Bong Soon นั่นเองค่ะเรื่องนี้ก็เก่าแล้วเหมือนกัน คือไม่ได้ดูซีรีส์ใหม่เลยตอนนี้เนาะก็ Strong Woman Do Bong Soon ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนางเอกนะคะชื่อว่าโดบงซุนนางเนี่ยคือนางเอกน่ารักมากตัวเล็กๆผมสั้นๆเขาคือน่ารักมากคือเออ คือนางเนี่ยมีพลังก็คือแบบมีพลังช้างสาร <laughs> ก็คือแบบว่า แค่สะกิดอะแต่คนนั้นอะกระเด็นไปแบบไกลเป็นโยชน์อะทุกคนเออแล้วคือถ้าเรามีพลังแบบนั้นนะคือแบบไม่ต้องกลัวเลยถ้าเดินแบบตีสองตีสามใช่ปะเดินเดินเดินมีโจรเข้ามาโพะเรียบร้อยนอก <laughs> ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนคือไปไหนเองได้เนาะไม่ต้องเป็นบอดี้การ์ดเราอะต้องเป็นบอดี้การ์ดให้ผู้ชายซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์นะคะคือนางเอกเนี่ยก็ไปเป็นเหมือนคล้ายๆเลขาหรือบอดี้การ์ดของพระเอกเนาะพระเอกเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้บริหารอยู่ที่บริษัทเกมซึ่งนางเอกเนี่ยอยากไปเพราะว่าอยากเป็นคนแบบ น่าจะประมาณพัฒนาเกมพัฒนาคิดเกมอะไรประมาณนี้ แต่พระเอกไม่ให้จ้าเพราะว่าถ้าเป็นฝ่ายนั้นต้องอยู่ออกห่างจากพระเอก พระเอกไม่เอาให้นางเอกอยู่ในห้องด้วยกันนะคะ ก็เลยไม่ให้ไปทำตรงนั้นเนาะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแล้วคือเรื่องนี้โรแมนติกคือน่ารักมากทุกคนคือพอหลังจากสองคนนี้เขารักกันใช่ปะพระเอกคลั่งรักนางเอกมากคลั่งรักขนาดว่าแบบว่านางเอกพูดแบบฝันดีอะไรก็แบบเหมือนนอนดิ้นเตียงอ้ออ้อเขาบอกฝันดีอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารักมากจริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะก็มี conflict อยู่ตรงที่ว่ามันไม่ได้แบบน่ารักอะไรอย่างงี้ทั้งเรื่องนะคือมี conflict ตรงที่มันจะมีฆาตกรไม่เอ๊ะแค่ฆาตกรหรือเปล่านะแบบฆาตกรโรคจิตละมั้งเออเขาจะจับผู้หญิงนะคะไปอยู่ในแบบห้องคุกอะเออมันจะมีห้องคุกเยอะๆแล้วก็ เขาจับเจ้าสาวคนนึงไปนะคะเหมือนเขาจะเอาไปอยู่ด้วยหรืออะไรสักอย่างอะอุ้ยขนลุกจริงๆนะทุกคนฉากนั้นคือน่ากลัวแล้วซาวแบบน่ากลัวมาก <laughs> แต่คือมันก็ดีนะมันมีทั้งด้านน่ารักน่ารักแล้วก็ด้านแบบอย่างนี้มันก็จะแบบกลมกล่อมนะคะก็เรื่อง Star Woman โดบงซุนค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะทุกคนพี่ขอพูดถึงซีรีส์จีนที่ชอบเลยดีกว่าเนาะซีรีส์จีนที่ชอบก็คือเรื่องข้านี่แหละองค์หญิงสามเออเรื่องนี้คือแบบสุดยอด the best ในใจซึ่งก็ยังดูไม่จบเหมือนกัน เออบางทีก็เครียดกับตัวเองว่าทำไมดูเรื่องไหนไม่จบเลย ก็คือเรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์จีนเนาะคือนางเอกคนนี้พี่ชอบเขามากๆๆๆๆนะคะเหมือนตอนนี้เขาจะไปเล่นเรื่องอื่นและเขาก็ยังคงคอนเซปต์ความน่ารักอยู่นะคือเขาน่ารักมากเลยอะเสียงเขาก็น่ารักหน้าเขาก็น่ารักตัวเขาก็น่ารักการแสดงเขาก็น่ารักน่ารักทุกอย่างเลยอะ all cute แล้วคือพระเอกนะคะก็คือติงวี่ซีคือน่ารักมากก็คือคนที่เอ่มไปเป็นอะไรนะ เอ่อดารารับเชิญในรายการช่วงสองศูนย์สองศูนย์คู่กับเนเน่เนาะคนเดียวกันเออคือเขาน่ารักมากแต่ในเรื่องนี้นะคะเขาชื่อว่าหานชั่วเนาะพระเอกชื่อหานชั่วนางเอกชื่อว่าเอ่อเฉียนเฉียนเนาะน่าจะนามสกุลอะไรเฉินเฉียนเฉียนมั้งเออนั่นแหละเรียกว่าเฉียนเฉียนนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับที่ว่านางเอกเขาก็อยู่ในโลกปัจจุบันนี้นี่แหละเออเขาก็เป็นนักแต่งนิยายเนาะแต่งนิยายปุ๊บ วันดีคืนดีเขาก็หลุดไปในนิยายตัวเองนะคะเออแล้วก็หลุดไม่ใช่หลุดไปเป็นนางเอกนะทุกคนหลุดไปเป็นนางร้ายเออหลุดไปเป็นนางร้ายเฉียนเฉียนในนิยายเนี่ยก็จะเป็นคนที่สารเมเทสสารเมเพเมาฮะช่างมาเลยทุกคนเป็นคนที่ เอ่อไม่ทำงานกินเหล้าเมาผู้ชาย ก็คือแบบตั้งแต่นางข้ามมิติไปอยู่ในร่างเฉียนเฉียนอะก็คือตื่นขึ้นมาแล้วแบบมีผู้ชายอยู่เต็มเลยแล้วก็แบบ เอ่อ องค์หญิงสามต้องการอะไรไหมครับคือเป็นพี่พี่ก็ตกใจนะแบบ เฮ้ออะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วคือนางก็ไปแย่ง ไปแย่ง พระเอกนะคะในนิยายเนาะคือหันชั่วเนี่ยมาจากพี่สาวตัวเองจริงๆเนี่ย หันชั่วเนี่ยต้องการแต่งงานกับพี่สาวนางเอกนะคะเพื่อที่จะเอาอะไรนะกระดูกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออเป็นเหมือนยานะคะมารักษาอาการของตัวเองเนาะทีนี้เนี่ยนางเอกก็ ตัดหน้าแย่งเลยจ้ะ <laughs> ก็อืมพระเอกก็ต้องรับสภาพนะคะ แต่เขาก็คงเขาก็คิดว่าแบบเออเราแต่งงานกับฉินเฉียนเนี่ยฉินเฉียนนี่เป็นลูกรักของ จักรพรรดิก็คงจะพอมีโอกาสที่จะไปเอายาอันนั้นได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จริงๆเนี่ยเส้นเรื่องของเฉียนเฉียนเนี่ยก็คือนางจะต้องตายเพราะว่าหานชั่วเนี่ยนางจะวางยาพิษให้เฉียนเฉียนกินนะคะอืมแล้วทีนี้ก็นางพอรู้แบบนี้ปุ๊บก็แบบเหมือนทำให้ มันไม่โดนไม่ตายนะคะก็เรื่องก็ดำเนินต่อไปเนาะก็คือยังดูไม่จบประมาณคิดว่าเกือบครึ่งเรื่องแล้วนะเออเดี๋ยวว่าจะไปดูต่อนะคะถ้าใครชอบแนวนี้ก็ลองไปดูได้นะคะองค์หญิงเออค่ะนี่แหละองค์หญิงสามค่ะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับการ พูดถึงซีรีส์เกาหลีของพี่ในวันนี้เนาะก็มีเรื่องที่มาใหม่เรื่องที่เคยดูนะคะเรื่องที่ชอบเนาะก็ถ้าใครยังไม่เคยดูเรื่องไหนเนี่ยถ้าอยากดูก็ไปดูได้นะคะแล้วก็มาพูดคุยด้านล่างกันได้ว่าชอบไม่ชอบนะคะหรือถ้าใครเคยดูแล้วเนี่ยก็พูดคุยกันได้เหมือนกันว่าชอบฉากไหนชอบเพราะอะไรอะไรอย่างนี้นะคะก็ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ subscribe ให้ช่อง เคนี่ออนนี่ ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะอันยอง